กินใบอันนี้ด้วยอร่อย เขาเรียกใบอะไร ใบยอ
ใบยอ ใบยอ
อร่อย สองหมกเลย อันนี้แกง มีทั้งหมกทั้งแกงเลย
สวัสดีครับผมทุกคน นี่ครับผม ทนดู กับข้าวฝีมือของแม่น้องที่เอามาจากบ้านครับผม ทน นี่เอามาอุ่นกินครับผม
เราอุ่นเรียบร้อย ดูแกงขี้เหล็กของชอบ
แกงขี้เหล็กกับ เขาใส่อะไรนะ
ดักแด้เหรอ
ไม่ใช่ ดักแด้กับอะไรอีกนะ
หอย หอยจุ๊บไหน หอย
หอยจุ๊บ หอยจุ๊บอยู่ไส
<laughs>
หรือว่ามีตัวเดียว
อยู่ไหนแล้ว
หาไม่เจอ นี่ หอยจุ๊บตัวเล็ก
เขาแกะแล้ว
นี่ตัวเล็ก มันมีตัวใหญ่ด้วยนะ
ใช่ มันมีตัวนี้ นี่
แล้วทุกคนนี่
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้กับอะไรเอ่ย
เฉยๆ มั้ง
กับอะไรเอ่ย
เฉยๆ
เห็ดหรือเปล่า
ไม่ใช่ หมกหน่อไม้เฉยๆ
ของแซ่บอีกแล้วทุกคน ผักเหี่ยวๆ จากเมื่อวานครับผม <laughs> ทุกคน
แล้วแก้มไง ชิม
พ่อแม่พี่น้องที่รักกันนะ เดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนดูก่อนนะ อันดับแรกเลยขอชิม
ดักแด้
แกงขี้เหล็กกับหอยจุ๊บ แล้วก็ดักแด้ โอ้ ทุกคน เราไม่ได้กลับบ้าน แต่ก็ยังมีพี่ของไอ้น้องกับครอบครัวไอ้น้องส่งมาให้กิน
อาหารบ้านนอก
อร่อย
เป็นไง
อร่อย
ชิมหมกหน่อไม้ น่ากิน
รอบนั้นที่เธอเอามา
จะใส่กะทิรอบนั้น
อ๋อ รอบนั้นไม่
รอบนี้ไม่ได้ใส่หรือเปล่า ใส่ไหม
ไม่แน่ใจ
น่าจะไม่ได้ใส่ ถ้าฉันทำ ถ้าฉันให้แม่ทำ ฉันจะใส่กะทิ ฉันชอบ
คนดู
เป็นไง
อร่อย
กินใบอันนี้ด้วยอร่อย เขาเรียกใบอะไร ใบยอ
ใบยอ ใบยอ
อร่อย สองหมกเลย อันนี้แกง มีทั้งหมกทั้งแกงเลย
ต่างกัน แต่ก็คล้ายกัน
คล้ายๆ หน่อไม้เหมือนกัน
คนดู
เป็นไง โอ้โห ลูกโดด ของชอบเธอเลย
อร่อย
เป็นไง
อันนี้อร่อยสุดแล้ว
แกงขี้เหล็ก
แต่ว่า the best แกงขี้เหล็กแล้วตอนเนี้ย
ของโปรดเลย
แต่ก็อร่อยทุกอย่าง
ใส่ดักแด้
คนดู สุดยอดครับผมทุกคน เดี๋ยวผม
ค่อยๆ
จะสำลัก พูดเลยไปหน่อยทุกคน ทุกคนครับ เดี๋ยวผมกับพี่น้องจะกินข้าวกันก่อนครับผมทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมกับน้องอีกรอบกันด้วยครับผมทุกคน ลาก่อนผมทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับผมทุกคน ขอขอบคุณของอร่อยจากพ่อแม่ของอีน้องด้วยผมที่ส่งมาให้น้องกิน แล้วก็พี่น้องที่กลับบ้านแล้วก็เอามาฝากด้วยผมทุกคน ขอบคุณครับผมทุกคน ของฝากนะครับผมทุกคน